Good morning สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่าน เป็นยังไงคะ กราฟเป็นไปตามที่โค้ชว่าไว้เลยใช่ไหม ใครที่ follow buy ก็ดีใจด้วยนะคะ กราฟขึ้นมาอยู่ประมาณ โอ้โห 9,000 จุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้แบบว่า follow buy ตั้งแต่ 70 เนาะ 70 ที่โค้ชบอกนะคะ ถ้ามันเบรก70 มาแล้ว retest กลับมานะคะ ตั้งรับที่ 70 เนาะก็ได้ประมาณ 5,000 จุดนะคะ ก็แต่ถ้าเกิดว่าใครเก็บค่อยๆ ทยอยเก็บทีละ 300 500 จุดก็น่าจะได้อยู่เยอะอยู่นะคะ โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะกราฟก็ยังคงเดินทางต่อนะคะ ยังไม่ถึงเป้าหมายที่คาดการไว้เนาะยังไม่ถึงเป้าหมายที่คาดการไว้นะคะ เพราะว่าเป้าหมายที่คาดการไว้ถึง 38 50 แล้วก็ 63 นะคะ 4,538 ถึง 63 แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างที่เรามองว่าเป็น move wave นะ ก็คือถึงแล้ว ถึง move wave แล้วก็แค่เดี๋ยวต้อง retest นั่นเองนะคะ 1 2 3 4 5 6 เนาะ ครบแล้วนะคะ เนี่ย 1 2 3 4 5 แล้วก็มาทำ6นะคะ ซึ่งก็ถึงแล้วเหมือนกันนะคะ ถึงละเป้าหมายที่เราวางไว้ในมุมของ move wave นะคะ แต่ว่าในมุมของตัวนี้นะคะถ้ามองเป็น x นะคะ expanding triangle นะคะ ก็ยังไม่ถึงนะคะ ก็วัดแล้วก็ยังไม่ถึงนะคะ ก็คือจะถึงก็ต่อเมื่อขึ้นไปถึง 4,538 ถึง 63 นั่นเองนะคะ แต่ว่าเราจะตั้งรับตรงไหนดีล่ะโค้ชนะคะ หลายคนก็จะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ว่าเฮ้ยเราจะ buy ตรงไหนดีนะคะสำหรับโค้ชก็เลยมองว่านะคะ แนวรับเนาะแนวรับก็คือจุดเบรกนั่นเองนะคะ ก็แถวแถว 4497 4498 นะคะ 4490 4486 หรือว่า 4482 อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไรล่ะ ความแรงของกราฟเนาะถ้ากราฟเทเลยนะคะ กราฟอาจจะถึงลึกเผลอๆมาถึง 70 เนาะแต่ถ้ากราฟออกข้างไปเรื่อยๆนะคะ ออกข้างไปเรื่อยๆ ก็โอกาสที่จะถึง 82 เนี่ยก็น่าจะน้อยนะคะ ก็น่าจะน้อยเลยนะคะ ก็รอดูกราฟได้นะคะ แต่ว่าสำหรับโค้ชคือยังคงมองมุมเดิมนะคะ ยังคง follow buy อยู่เหมือนเดิมเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า <coughs> time ใหญ่ time ใหญ่ก็ยังไม่ถึงเป้านะคะเออ M หนึ่งใช่ไหม M หนึ่งโค้ชบอกว่าถึง63ใช่ไหมคะ แต่ M ห้าเนี่ยมันจะต้องถึงเท่าไหร่ M5 ถึง 66 เผลอๆ 608 นะคะพอถึง 608 เราอาจจะ retest กลับมานะคะ retest กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย่านบริเวณนี้เนาะแล้วก็ค่อยบินขึ้นไปนู่นน่ะ 4,700ค่อยบินขึ้นไป 4,700 แต่ว่าเดี๋ยวทำโครงสร้างก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ที่เขาจะต้องขึ้นไปถึงก็อย่างที่บอกนะ ก็คือราคาย่าน 30 เท่าไหร่นะ ย่าน 38 ถึง 66 นั่นเองนะคะ 38 ถึง 66 นะคะ แต่นี้จะขึ้นด้วยเหตุผลกลใดนะคะแล้วเรารอดูโครงสร้าง แต่โค้ดก็คือตั้งรับในจุดเบรกนะคะ ตั้งรับจุดเบรกก็แค่ 4 4 9 7 9 8 แล้วก็ 9086 นะคะ 86 ลึกๆก็ 82 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คืนนี้นะคะ ใครที่จะเทรดพร้อมโค้ชนะคะ ก็มาเจอกันนะคะ คืนนี้ทั้งในช่องทางVIP นะคะ แล้วก็ช่องทางไลฟ์ใน TikTok นั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ